สวัสดีค่ะ วันนี้ทีมงานช่องทันเหตุการณ์ ก็มีเรื่องราวข่าวสารมาอัปเดตกันอีกเช่นเคยนะคะ แพท ณปภา ไล่พีออกจากชีวิตได้เลยถ้าเหนื่อย ลั่นไม่แต่ง ไม่ท้องอีก ขอให้มีความสุขอยู่ในวงกลม แพท ณปภา รู้ว่าพีเหนื่อย อยากให้พัก แต่เขาไม่ยอมพัก ลั่นบอกตลอด ถ้าเหนื่อยก็ให้เดินออกไปจากชีวิตได้เลย อยากอยู่ในวงกลมของตัวเอง ไม่ต้องการอีกครึ่งชีวิต ลั่นให้แต่งงาน ท้องอีก ไม่เอาแล้ว เมื่อแพท ณปภา ได้ออกมาเปิดใจกับรายการ ถกข่าวทอล์กของเพื่อนสาวดาวติ๊กต็อกคนสนิทอย่างเจน โดยแพท ณปภา ได้ออกมาเปิดใจกับเรื่องแฟนปัจจุบันอย่างพีชานนท์ โดยแพทได้เผยว่าพูดกับอีกฝ่ายตลอด ถ้าเหนื่อยก็ให้ออกไปจากชีวิตได้เลย ถ้าอยากแต่งงาน อยากมีลูกก็ให้ไปหาคนอื่น เพราะไม่คิดจะแต่งงานอีกแล้ว คนใหม่ที่จะเข้ามาก็จะพูดกับเขาเลยว่าเหนื่อยหน่อยนะ เพราะคุณดันมาอยู่กับคนที่ผ่านชีวิตมาแล้ว เราไม่ใช่คนโสด เราเป็นแม่ม่ายลูกหนึ่ง เขาคงต้องเหนื่อย เราพูดกับเขาทุกวัน ถ้าเขาเหนื่อยให้ออกไปจากชีวิตเราได้เลย ปากกับใจตรงกัน ตรงกันมาก ตั้งแต่มีลูกทุกอย่างชัดเจน ตรงมาก ถ้าเขาอยากแต่งงาน อยากมีโมเมนต์แบบนั้น แพทก็จะให้เขาไปอยู่กับคนอื่น เพราะแพทเคยผ่านโมเมนต์นั้นมาแล้ว แล้วมันไม่ได้วัดเลยว่าชีวิตเราจะยืนยาว ถ้าอยากมีโมเมนต์นั้น แพทให้เขาไม่ได้แล้ว ถ้าเขาอยากมีก็ให้ไปหาคนใหม่ เราคุยกันแล้ว แพทไม่อยากมีภาพวันนั้นแล้ว เราผ่านไปแล้ว พูดจากใจ ปีครึ่งจะ2 ปีที่ผ่านมา นี่ไม่ใช่ครั้งแรก ตั้งแต่ก้าวเข้ามา แพทบอกเลยว่าไม่คิดจะแต่งงานอีกแล้ว และถ้าเขาอยากมีน้องอีกคน คุยกันแล้วว่าร่างกายแพทไม่ได้แล้ว แพทฝากไข่ไว้ แต่แค่คิดว่าตัวเองจะท้องใหญ่ขึ้นอีกครั้ง แพทรับตัวเองไม่ได้ แพทก็บอกกับเขาเหมือนกันว่า ถ้าอยากมีให้ไปหาคนอื่นเลย ที่พร้อม เขาบอกเป็นร่างกายแพท แพทเลือกเถอะ แล้วถ้าวันไหนไม่มีความสุข ให้เดินออกไปเลย ทุกวันนี้เราอยู่ด้วยกันด้วยความสุข เหมือนกัน ถ้าเขาเข้ามาแล้วเป็นความทุกข์ของแพท ก็ให้เขาออกไป แพทพูดกับเขาทุกวัน ถ้าวันนี้เขาเข้ามาในชีวิตแพท ไม่ใช่กำไร ไม่ใช่ความสุข ก็ออกไป แต่ตอนนี้เขาคือความสุขไง เขาถึงยังอยู่ มีความสุขอยู่ในวงกลม ตอนนี้เขาคือกำไร แพทมีวงกลม มีความสุขในระบบนิเวศของเรา มีแพท มีงานเรา ลูกเรา เมื่อคนนั้นเข้ามา เขาก็แค่เข้ามาเป็นกำไร มาซึมซับอยู่ในวงกลมของแพท แพทไม่ใช่ตัวซี แล้วหาอีกครึ่ง ณ วันนี้ แพทคือวงกลมวงหนึ่ง ที่มีระบบนิเวศอยู่ในนี้ perfect แพทมีความสุขทุกอย่างแล้ว ถ้ารับใครเข้ามาแล้วร้องไห้เสียใจ ก็ออกไปจากระบบกูซะ แล้วแพทจะพูดกับเขาเสมอว่าไม่ชอบเซอร์ไพรส์ทุกอย่างเปลี่ยนหมด เมื่อเราโตขึ้น เราเจออะไรมามากกว่า เราก็ต้องบอกเขาเลยว่า อย่าเซอร์ไพรส์มีอะไรให้พูดกันตรงๆ อย่าทำโมเมนต์คุกเข่า ให้พูด ไม่งั้นครั้งต่อไป อาจจะเป็นว่าไม่คุยกันเลย ซึ่งคนนี้อายุน้อยที่สุด เพราะเราเลือกสมอง อายุไม่มีผล สมองเขามีผล เพราะเราเคยเจอ10 ปี ก็ดูโอเค แต่อาจไม่ตอบในบางจุดก็ไป ตอนแรกแพทติดตรงนี้มาตลอด แพทไม่ชอบคนเด็กกว่า อายุเท่ากันยังเรียกพี่เลย แต่วันนี้เมื่อเราเปิดใจ มันก็เป็นแค่ตัวเลข เราเลือกสมองเขาจริงๆ ไลฟ์สไตล์แพทเหมือนจะนำตลอด แต่ก็อยากเป็นผู้ตามบ้าง เขาเข้ามาในชีวิตเราตอนนี้ เรารู้มากกว่าเขา เหนื่อย อยากให้เขาพัก แต่เขาไม่พัก แพทเองก็พูดกับเขาทุกวันว่าพักได้นะ ถ้าเหนื่อยเกินไป ให้เดินออกจากเราไปได้เลย ถามเขาได้ว่าโดนกี่รอบแล้ว ไม่เคยง้อเลยสักครั้ง ถ้าอยากมีตัวตนก็ให้ออก เพราะแพทไม่พร้อมมีตัวตนอะไรกับใครทั้งนั้น ณ วันนั้นเขาไม่เข้าใจ ทำไมคนนั้นได้เปิด แต่เขาไม่ได้เปิด เราก็บอกว่าถ้าอยากมีโมเมนต์นั้นก็ออกไป เราบอกกับเขาตรงๆ ว่าตอนนี้เราเบื่อเขา จริตเราชอบคนง่าย แต่รักคนยาก ไม่งั้นจะไม่เลิกกันภายใน 4-5 เดือน เราต้องปรับตัวกันเยอะมาก บางคนเปิดไป สุดท้ายปิดภายใน 6 ชั่วโมง ก็มี 8G ตอนนี้เราคิดถึงลูก และให้ลูกช่วยเลือก ถ้าลูกโอเค เราก็ไป แพทรู้ว่าเขาเหนื่อยมาก แพทไม่ยืดหยุ่น แพทมีแผน แพททำงาน ไม่เคยคิดจะเกษียณแม้แต่วันเดียว เวลาเกษียณคือวันที่ไม่มีใครเอาแล้วจริงๆ งานไม่จ้างแล้ว ถ้ายังมีคนจ้าง แพทจะสู้ แพทจะทำ จะไม่หยุด โอกาสไม่ใช่อากาศ แพทเชื่อว่าโอกาสไม่ได้มาให้ทุกคน บางทีมันมาแล้ว เราต้องคว้า รู้บางอย่างเราเหนื่อยมาก เรื่องเยอะจังเลย ไม่อยากทำ แต่ลองทำดูก็ได้ ถ้าเหนื่อยมากก็หยุด แต่ลองไปก่อน เผื่อมัน work ดีกว่าไม่ได้ลองอะไรเลย แล้วเขาตื่นและนอนเวลาเดียวกับเรา ซึ่งสำคัญมาก แล้วแพทเป็นคนจะไม่ยอมนอนตื่นสาย แพทนับเวลานอน ต้องนอน 8 ชั่วโมงเท่านั้น เสาร์อาทิตย์ไม่มีงานก็ต้องนอน และนอน 3 ทุ่ม ซึ่งเป๊ะมาก คนอื่นที่มาใช้ชีวิตกับแพทจะเข้ากันยังไง แพทเป็นอย่างนี้ เพราะเราดูแลคุณย่า เราไม่รู้ว่าเขาจะไปวันไหน จะหมดลมหายใจ หรือหยุดลมหายใจวันไหน เรานอนน้อยหน่อยก็ได้ ตื่นเร็วหน่อย เพื่อที่จะได้มีเวลาอยู่กับเขาเยอะหน่อย เราไม่เคยละเลยดูแลคุณแม่เลยสักวัน เป็นอย่างไรกันบ้างคะสำหรับเรื่องราวที่เรานำมาฝากกันในวันนี้ ถ้าหากมีข้อมูลผิดพลาดประการใด ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ สุดท้ายนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานช่องทันเหตุการณ์ ให้ได้มีข่าวสารมาอัปเดตกันต่อไปด้วยนะคะ และถ้าหากอยากรับชม รับฟังข่าวสารอะไร ก็สามารถเข้ามาคอมเมนต์กันได้นะ